รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สนับสนุนรายการโดย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Eyes on Globe หมุนตามโลกปีที่ 12 ที่เราดำเนินการรายการมาณเวลานี้นะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เรื่องของ Helicopter Money ฟังแล้วน่าสนใจมันคืออะไรกันเนี่ย Helicopter เวลามันขึ้นลงไม่เหมือนเครื่องบินทั่วไป หรือเครื่องบินเจ็ต ดึงตัวเองขึ้นเลยนะทาง vertical ทางดิ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับฟังอาจารย์สมภพว่าอะไรคือ Helicopter Money นะครับ เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้อาจารย์ฟังแล้วน่าสนใจมากคำว่า
อืม
Helicopter Money มันแตกต่างจากเงินทั่วๆไปยังไงอาจารย์นะ
ทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ทั้งด้วยทั้งคู่ แต่คนหนึ่งสามารถลงจากเฮลิคอปเตอร์ได้
อย่างสวยงาม
อีกคนหนึ่งลงไม่ได้
เออนั่น
นะครับเนี่ย
โอ้เข้าใจแล้ว
ฮะ นะ
เพราะมันขึ้นจริงๆนะอาจารย์ก่อนนะ
ครับ ครับครับ ก็ helicopter money หมายถึงอะไรครับหมายถึงการใช้นโยบายการเงินและการคลังผ่อนคลายสุดกู
เออ เออ
ก็คือปั๊มเงินออกมาเหมือนกับเอาเงินใส่เฮลิคอปเตอร์แล้วก็หวาดลงมานะครับนั่นแหละเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะบางคนเรียกว่า bazooka money คือใส่กระสุนการเงินออกมา
เออ โอ้โอเค ก็คือ คือ QE แหละใช่ไหม QE
ทั้ง QE ทั้งลดดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเรี่ยดินติดพื้นนะครับ
เออเออ
ก็เป็นสิ่งที่สองชาติมหาอำนาจ
ใช้เป็น
ใช้เป็น
ยุทธศาสตร์
กลยุทธ์ในการบริหารในเศรษฐกิจ
เออ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการเงิน หรือว่าการเงินการคลังของตัวเองมาตลอด
ทั้ง monetary policy และ fiscal policy
ใช่ใช่ทั้งคู่เลยนะฮะ
เชิญต่อครับครับครับ
ครับแต่ว่าอเมริกาเนี่ยหลุดได้ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยหลุดไม่ได้ ตอนจนป่านนี้แล้วไม่รู้จะหลุดยังไงนะฮะ
โอ้ อันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์หน่อยมันเป็นเพราะอะไร เพราะว่า
เออนะครับ
ญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวมีปัญหาใช่ไหมตลาดหุ้นตกในระนาดเลยแต่
ครับ แล้วขึ้นที่เดียว
นั่นสิแต่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยไปทีละ.25
นะ
.5เนี่ย10กว่ารอบ
ครับ
ไม่มีผลกระทบ หรือว่ามันน้อยมากที่เราไม่สามารถรู้สึกได้เลย
ครับ
เพราะอะไรอาจารย์
อเมริกาเนี่ย ความเข้มแข็งของภาคการเงินก็คือว่าเขาเป็นเศรษฐกิจที่อิงอยู่กับภาคการเงินอย่างแท้จริง
ที่จะ financial base
เป็น finance based economy
อืมอืม
เพราะว่าอะไรครับ
ญี่ปุ่นมันไม่ใช่อ่ะ
เพราะว่าญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นเนี่ยเข้มแข็งมาจาก
หรือ real sector ญี่ปุ่นเรื่อง real sector
real sector ก็คืออุตสาหกรรม
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมีปัญหา
แต่พยายาม จะมุ่งสู่ finance based
เออ
นะครับ
เออ
นั่นคือความแตกต่างระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นนะฮะ
เออเออ
เพราะอเมริกาเนี่ยตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็มุ่งสู่ service base จาก service base ก็มุ่งสู่ finance base
เออ
ในที่สุดแต่ญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นโตมาจาก
ครับ เออ
real sector
real sector ทั้งหมดเลย
manufacturing base นะฮะ
อืม
แล้วก็เริ่มมาทำท่าจะมุ่งสู่ finance base service base กันในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา หลังจากที่นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะที่เพิ่งที่ถึงแก่อสัญกรรมไปนะฮะ
ครับครับครับ
เริ่มขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ในสมัยที่ 2 ของเขาคือตั้งแต่ปี 2012 13 แถวนี้นะฮะก็ประมาณสัก10
อืม อืม
ปี 11 ปีที่ผ่านมานะฮะ
ครับครับ
กับแต่อเมริกาไม่ใช่ แต่ว่าอเมริกานี่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับกว่าคุณจะเป็น
เออ
finance based economy ได้เนี่ย
เออ
คุณดูดิครับ คุณ ตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองคุณก็เกิด The Great Depression เศรษฐกิจเกือบจะล่มสลายทั้งประเทศ
1932ตอนนั้นหนัก
หนึ่ง มานั่นนะครับ 1929 ถึง 32เนี่ยนะ
ใช่ไหม ทีโอดอร์รูสเวลต์
ตั้งแต่สมัยก่อนหน้านั้นนะฮะ
น่าจะเป็นช่วงนั้นว่ะฮะ ที่ต้อง
และรูสเวลต์เนี่ยเป็นคนมากอบกู้นะ
ที่ต้องสร้างงานอะ
แฟรงคลินดีรูสเวลต์นะฮะนะครับนะ
แฟรงค์รูสเวลต์ครับ
กับก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงหนึ่งแหละที่เรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวมาก
อ่า
แทบจะล่มเลย
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจาก อเมริกา ชนะสงครามโลกครั้งที่สอง
อ่า
นะฮะเป็นผู้นำในการชนะสงครามโลกครั้งที่สองในฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับครับ
เป็นไงครับเขาก็มุ่งสู่ไอ้ service based economy
เออ
แล้วก็ปล่อยให้เยอรมนีกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็น production based economy
เออ
หรือว่าการผลิตในภาคอุตสาหกรรม
อ่า
นะพอสองชาตินี้มันแพ้สงครามพอแพ้สงครามก็ถูกอ่ะต้นทุนการผลิตต่างๆก็ถูกกว่าใช่ไหมครับ
เออ เออ ครับครับ
ทั้งญี่ปุ่นทั้งเยอรมันก็ขึ้นมาเป็น ศูนย์กลางของ real sector based economy แทนที่
อ่า
สหรัฐอเมริกา อเมริกาก็มุ่งสู่เรื่องของ service base เช่นเลยครับ เรื่องอาหารการกินนอกบ้าน เรื่อง tourism เรื่องการกีฬาในเชิงพาณิชย์นะฮะเรื่องของ
อืม
healthcare นะเรื่องของ entertainment นะเรื่องของ โลจิสติกเรื่องของค้าปลีกค้าส่ง
เออ
มากมายและหลังจากนั้นพอมาถึงสมัยของบิลคลินตันเนี่ยนะฮะประมาณสัก
เออ
ต้นทศวรรษ 1990 เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเริ่มต้นยุค G2 นะฮะ
อ่า
นะครับเป็นไงครับอเมริกาก็มุ่งสู่การเป็น finance based economy
อืม
นะครับก็คือเริ่มหากินกับการเรื่องการค้าเงินค้าทุน
เออ
แต่ก็ไม่ราบรื่นนะครับ
เออ
ทำไมไม่ราบรื่นครับ ก็เราคิดดูครับว่าตั้งแต่คลินตันขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในต้นปี
ครับ
1993 เนี่ย
ครับ
หลังจากนั้น 7-8 ปีก็เกิด .com crisis
อืม
รุนแรง
อืม
แทบจะประเทศแทบจะไปไม่รอดเหมือนกัน
ครับครับ
ถึงขนาดนั้นแล้ว ก็ตั้งหลักได้
เออ
แล้วก็โปรย helicopter money ออกไปมากมายมหาศาลใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอมาถึง จุดหนึ่งแล้วเนี่ยภาคการเงินมาอยู่ตัวมันเข้มแข็งเพราะว่าฐาน
เออ
demand supply base มันใหญ่โตมันมีพัฒนาการทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพมากๆเป็นไงครับ
รวมถึงอิทธิพลดอลลาร์ด้วย เออ
ฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าพอมาถึงช่วงที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครน
อืม
และเงินเฟ้อมันพุ่งทะยานขึ้นมาและอเมริกาต้องปรับฐาน นโยบายการเงินชนิดกำลังหันเลย
อืม
เปลี่ยนจากนโยบายการเงินการคลังที่ผ่อนคลายมากๆใช้ QE ใช้ทำนู่นทำนี่อะไรทั้งหลายเนี่ยมาเป็นอะไรครับมาเป็นการขึ้นดอกเบี้ย10กว่าครั้ง
ได้เลย
เพื่อคุมเงินเฟ้อ
เออ
จากดอกเบี้ย0ถึง 0.25% มันขึ้นไปถึง
ห้าจุดกว่า
5.25 ถึง 5.5% แบบทุกวันเนี่ย
อืม อืมอืม
ดูแล้วมันขึ้นไปกี
เออเออ่
เท่าตัวใช่ไหมฮะนะแต่ถึงกระนั้นเป็นไงครับบางช่วงเนี่ยอเมริกามันขึ้นดอกเบี้ย 0.75% 4 ครั้งซ้อน
เออ
นะครับ10กว่าครั้งทั้งหมดนะฮะกว่าจะเอาอยู่เนี่ยครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย
ใช่
เขาก็สามารถเอาอยู่ได้
อืม
โดยที่เศรษฐกิจของเขาเนี่ยยังขยายตัวเติบใหญ่แล้วก็ภาคการเงินโอ้โหเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู
อืมอืม
นะครับอย่างที่เห็นอยู่นะฮะแต่ของญี่ปุ่นไม่ใช่
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมามันเป็น real sector base หรือว่าเป็น manufacturing
Manufacturing base
หรือว่า industrial based economy
เออ
นะครับแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมุ่งสู่ความเป็น service base กับ
Financial base
finance base มากขึ้น
คือว่าจะพยายาม ตามอเมริกันอ่ะ
ตามมาอย่างนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้ที่ขึ้นมาแทนที่ในแง่ของ real sector base ก็คือจีน
อืม
นะครับจีนเนี่ยคุณจะไปผลิตอุตสาหกรรมผลิตต่างๆแล้วก็เห็นกันอยู่ว่าจีน
จะไปแข่งกับลำบากอืม
ใหญ่โตเข้มแข็งขนาดไหนใช่ไหมฮะ
อ่า
ฉะนั้นญี่ปุ่นก็ต้องหนี
เออ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นที่ผมคิดว่าที่เขาเสพติดมาเนิ่นนานมากก็คืออะไรครับ ก็คือไอ้ helicopter money นี่แหละไอ้ดอกเบี้ย
เออ
0% บางช่วงดอกเบี้ยติดลบนะ
อืม
ฮะแล้วก็ยังใช้นโยบาย QE ติดต่อกันเยอะแยะมากมายนี่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องก่อหนี้มากมายล่าสุดไม่น่าเชื่อนะครับ
เออ
รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมีหนี้สาธารณะอยู่ทั้งสิ้นเนี่ย 1,300 กว่าล้านล้านเยน
โอ้
คิดเป็นเงินไทยนะครับ300กว่าล้านล้านบาท
อืม
300กว่าล้านล้านบาทนี่มากขนาดไหน GDP ไทยทั้งปี18ล้านล้านบาทอ่ะ
อืม
และหนี้สาธารณะของรัฐบาลญี่ปุ่นขนาดนี้มัน300กว่าล้านล้านบาทหรือว่า
เกือบ20 เท่าเกือบ20เท่า
1,300 ล้านล้านเยน แล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันมากขนาดนี้เพื่ออะไรครับเพื่อนำไปสู่การรักษาระบบการเงินเอาไว้
อืม
แล้วต้องใช้ดอกเบี้ย 0% ต้องใช้ yield curve control ก็คือควบคุมไอ้ผลตอบแทนพันธบัตร
อืม ครับ
ก็คือว่าพันธบัตรของ รัฐบาลญี่ปุ่นเวลาออก มาขายเนี่ย ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยครับ
อืม
ก็คือดอกเบี้ย 0%
เออ
นะครับเพราะอะไรครับ ก็คือแบงก์ชาติญี่ปุ่นว่า Bank of Japan BOJ มาช่วยเอาไว้ ก็คือคุณพิมพ์พันธบัตรออกมาขายเนี่ยถ้าเผื่อว่า ตลาดไม่ตอบรับไม่ซื้อของคุณเนี่ยแบงก์ชาติมันซื้อไม่อั้น
อืม
ปรากฏว่าล่าสุดนี้นะครับแบงก์ชาติญี่ปุ่นเนี่ยมันถือพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย600 ล้านเยนครับเท่ากับ GDP ญี่ปุ่นเลย
เออ
GDP ญี่ปุ่นเนี่ย600 ล้านเยนเหมือนกัน
เออ
นะครับนะ
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไงฮะมันก็เลยทำแล้วพอมันเริ่มดำเนินการแบบนี้นะครับและในช่วงที่เกิดเหตุการณ์รัสเซียยูเครน
อืม
แล้วอเมริกาเริ่มปรับตัวเนี่ยญี่ปุ่นก็ยังใช้นโยบายแบบนี้อย่างต่อเนื่องกันมา
อืม อืม
เพราะอะไรครับเพราะไม่กล้าปรับ
ครับ
นะ แล้วถึงจุดหนึ่งปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นไม่เคยเกิดเลยก็คืออะไรครับ เงินเฟ้อมันเริ่มเกิดขึ้น
อืม
ก่อนหน้านั้นญี่ปุ่นจะเกิดเงินฝืดมาตลอดใช่ไหมครับฉะนั้น
อืม
CPI มันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเลยนะเพิ่มมากขึ้น และข้อสำคัญคืออะไรครับพอคุณใช้นโยบายการเงินการคลังที่ผ่อนคลายมากๆเนี่ยมันก็เกิดช่องว่างของนโยบายการเงินระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่น
อืม อืม
เพราะอเมริกานี่ใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดกวดขัน
อืม
ขึ้นดอกเบี้ยไปถึง 5% กว่าแต่ญี่ปุ่นยังใช้อัตราดอกเบี้ย
ที่ศูนย์นะ
แรกๆในติดลบด้วยลบ 0.1% แล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น
เออ อืม 0.25เนี่ย
0.1% แล้วขึ้นมาเป็น 0.25% ปั๊บเนี่ยตลาดมันตกใจมันอลหม่านเลยนะครับ
เออ มีปัญหาเลย โอ้
วันจันทร์ที่เรียกว่า Black Monday วันเดียวนี่นะครับวันรู้สึกจะเป็นวันจันทร์ที่5สิงหาคมเนี่ย
เออ
ดัชนีนี่ก็มันร่วงไปวันเดียวเนี่ย 4,450 กว่าจุด
เออ
วันเดียวนะฮะ
เพราะขึ้นดอกเบี้ย 0 0.15เนี่ยเหรอ
12% กว่า แค่ 0.15% เท่านั้นเองนะ
โอ้โห
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนมันจะเริ่มรู้ไงว่าถ้าเผื่อว่า
เออ
BOJ เริ่มเปลี่ยนนโยบายแบบนี้
เออ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณใช้นโยบายเดิมเนี่ยมันทำให้ปัญหาที่ มีทั้งข้อดีข้อเสียต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่น
อืม คือ BOJ จะไม่แบกแล้วว่างั้นเถอะ
คือ BOJ เห็นแล้วไงและไอ้ปัญหาที่
อืม
BOJ จะไม่แบกต่อเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะว่าพอคุณเกิดเงินเฟ้อแล้วเนี่ย
อืม
บริษัทต่างๆมันต้องขึ้นเงินเดือนไงต
เอ้อ
องปรับเงินเดือนซึ่งแต่ก่อนท่านไม่เคยปรับเลยนะ
เออ
ฉะนั้นเมื่อคุณปรับเงินเดือนขึ้นมาเป็นไงครับมันจะเกิดเงินเฟ้อแบบ 2-3 จังหวะเลย
เออ
คือเกิดทั้ง cost push inflation แล้วก็
อืม
demand pull inflation ด้วย
เออเออใช่
cost push inflation คืออะไรครับ
เออ
ก็คือต้นทุนของผู้ประกอบการของบริษัทต่างๆมันจะแพงขึ้นเพราะค่าแรงมันเพิ่มขึ้นไง
ต้นทุนมันดันขึ้นไงเออ อืม อืม อืม
demand pull คืออะไรครับญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็จะจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น
เออ ต้องการมากอืม เออ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อสำคัญคืออะไรครับมันทำให้เงินเยนเนี่ยอ่อนยวบลงมา
อืม เออ
ตอนที่อาเบ้ขึ้นเป็นนายกใหม่ๆในปีปลายปี 2012 ต้นปี 2013 นะฮะ
ครับ
1 ดอลลาร์มัน75 เยนเอง
เออ
แต่ว่า ก่อนมีการปรับเปลี่ยนนโยบายดอกเบี้ย ล่าสุดนี่นะฮะ
อืม
เราต่างรู้ไหมว่า1ดอลลาร์แลกได้กี่เยนครับ
ขึ้นไปถึงร้อยไหม
คนไทยยังไม่เที่ยวญี่ปุ่นกันเป็นบ้าน อย่าง ยกขยงกันไปเลยใช่ไหม
เออเออเออ
160กว่าเยน
โอ้โหเกือบสองเท่า
จาก 75เยนเป็น160กว่าเยน
2.5เท่า
นะครับ
อืม
คราวนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็นไงฮะพอ ดอกเบี้ยมันห่างกันอย่างฟ้ากับดินเนี่ย
เออ
มันก็เปิดช่องให้นักเก็งกำไรไง บางนักเก็งกำไรมันก็เป็นไงครับมากู้เงินเป็นเงินเยนเนี่ยนะครับ
อ๋อ เออเออ เออ
แทบไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเพราะดอกเบี้ยมันต่ำที่ไรดินใช่ไหมฮะ
เออ เออ
แล้วเอาเงินตรงนี้ไปไงครับ
ไปปล่อย
ไปทำหากินในวอลล์สตรีท
อืม
คุณไปฝากเงินแบงก์ไว้เฉยๆก็ได้อย่างน้อย 5-6% แล้วไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาก็ได้
เออ โอ้นี่คือสาเหตุที่ทำไมมันร่วง
ห้า มันเป็นไงฮะเงินมันก็เลยไหลออกไป
อืม ไหลเข้าสหรัฐ
พอมันไหลเข้าสหรัฐปุ๊บ
เข้าวอลสตรีท
คุณเอาเงินเยนไปไล่ซื้อดอลลาร์เงินเยนมันก็อ่อนยวบลงมา
โอ้
และพอมันอ่อนยวบลงมาถึงจุดหนึ่งมันก็สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ
เห็นไหมครับนี่คือนักวิเคราะห์ที่มองลึกนะครับไม่มั่ว
นะครับ ครับ
เออ
เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันคุมไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะสินค้านำเข้ามันจะแพงมาก
เออ เออ
ก็เดิมเนี่ยคุณเอาเงินแค่ 70-80 เยนไปซื้อสินค้าได้1ดอลลาร์
โอ้โหมันเป็น 165
แต่ตอนนี้คุณเอา 160 เยนไปซื้อ
โอ้โห
ของมันแพงขึ้นเป็นเท่าตัวใช่ไหมครับ
2.5เท่าอาจารย์
นะครับ
ใช่ไหม
ฉะนั้นพอมันเป็นไงว่าเป็นไงฮะ
อืม
เงินมันก็เงินเฟ้อด้วยและค่าเงินเยนอ่อนมากๆด้วย
อืม
ค่าเงินเยนอ่อนมากๆด้านหนึ่งมันอาจจะช่วยกระตุ้นส่งออก แต่มันกระทบต่อการนำเข้า
ที่สำคัญคือคนกู้เยนไปปล่อยที่ Wall Street
ใช่ใช่
ได้ดอกเบี้ย5.25
อันนี้เขาเรียกว่า carry trade ไง
เออ
เยน carry trade นะที่มาเป็นที่มานี่นะฮะ
ว่าเยนยังไงมาแค่ 0.25
ครับ ใช่ใช่
แต่มันกำลังสร้าง ประสบการณ์หรือว่า คนที่เป็นใช้เยนเนี่ยเป็นวิกฤตเป็นโอกาสไปเลย
ใช่
โอ้โห
นะครับ พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเป็นไงครับ
เออ
ญี่ปุ่นพอเห็นเงินเยนมันอ่อนค่าลงมาก
เออ
150 160 กว่าเยนเนี่ยมันไม่ไหวแล้วเพราะมันจะสร้างความเสียหาย
เออ แล้ว BOJ ต้องเข้าแทรกแซงไหม
เป็นไงครับ
อืม
กระทรวงการคลังเข้าแทรกแซงก่อน
เออ
เพราะหน่วยงานที่ดูแลอัตราแลกเปลี่ยนในญี่ปุ่นมันคือกระทรวงการคลัง
เออ
คุณต้องเอาดอลลาร์เนี่ยมาเทขายเพื่อมาไล่ซื้อเงินเยนเพื่อหวังให้เงินเยนมันแข็งค่าขึ้น
เออ เออ เออ
ปรากฏว่าซื้อไปตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาซื้อไป 2-3 รอบนี่นะฮะ
เออ
หมดเงินไปกลมๆเท่าที่ผมคำนวณดู100,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่มีผลอะไรเลย
โอ้โหไม่ช่วยเลย
เพราะว่านักเก็งกำไรมันรู้ไงว่า
เออ
คุณเปิดหน้าชกกับเขาอะ ใช่ไหมครับเขารู้นโยบายคุณหมดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
เออเออ เออ
ไอ้พวกนี้มันก็ดักเก็งกำไรซื้อดักซื้อดักขายเอาประโยชน์
เออ
เป็นไงครับและเมื่อถึงจุดนี้ก็บอกว่าไม่ได้แล้วสิ่งที่จะมาช่วยกอบกู้ค่าเงินเยนเอาไว้ไม่ให้มันร่วงต่อเนี่ย
อืม
ก็คือแบงก์ชาติญี่ปุ่นจะต้องขึ้นดอกเบี้ย
เออ
พอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเป็นยังไงครับ
อืมเงินมันก็จะไหลกลับสิ
มันก็จะเกิดช่องว่างที่น้อยลงของไอ้
เออ ใช่
อัตราดอกเบี้ยระหว่างอเมริกา
ไม่ให้พวกเขาเรียกว่าไม่ให้
กับญี่ปุ่นไง
speculator เนี่ยตาโต
ใช่แล้ว speculator มันเห็นว่า
ถูกไหมฮะ
Bank of Japan เอาจริงเป็นไงครับ
เออ เออ
มัน
มันก็ต้องผ่อนคลายดิ
ก็เทขายหุ้นในญี่ปุ่นทิ้งไงฮะ
เออ
นะเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าถ้าไม่เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่คุณ
ถ้าไม่เอาเงินมาคืนเดี๋ยวจ่ายแพงกว่า
ใช่ใช่
ถูกไหมเออ
เพราะว่าเวลาคุณกู้เงินเยนไปซื้อดอลลาร์เนี่ยเป็นไงครับ
เออเออ
คุณก็ต้องคุณระหว่างที่
เสียอัตราแลกเปลี่ยนไง
คุณกู้เงินเยนเนี่ย
เออ
160 เยนต่อ1ดอลลาร์
เออ
และคุณไปซื้อดอลลาร์ได้ดอลลาร์หนึ่งไปลงทุนในวอลล์สตรีท
เออ
ได้ผลตอบแทนอย่างน้อย 5-6%
เออ
เช่นดอกเบี้ยเช่นพันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมฮะ
เออเออเอออันนั้นคุณมีสตางค์เยอะ
แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเผื่อว่ามันเกิดเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะเดือดร้อนใช่ไหมฮะนะ
เออใช่
ครับแต่ว่าที่เดือดร้อนแน่ๆคืออะไรครับก็คือนอกจากที่มันมีการเอาเงินไปซื้อหุ้นซื้ออะไรต่างๆที่นอกประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
มันได้มีเงินไหลเข้าประเทศด้วย
เออ
ทำไมเงินไหลเข้าประเทศครับ
เออ
เพราะเดิมนั้นเนี่ยต่างชาติจะมาซื้อหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยคุณใช้1ดอลลาร์เนี่ยคุณซื้อได้เพียงแค่ 70-80 เยนหรือว่า100 เยน
เนื่องจากเงินเยนมันตก
ใช่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณมาเล่นหุ้นในญี่ปุ่นเนี่ย1 ดอลลาร์คุณซื้อได้ต้อง160
เออ เออ
เยนไง
เออ
ใครมันยังไม่เล่นนะ
เออ หรือไม่ก็เก็งอัตราแลกเปลี่ยนก็ได้แล้ว
และแค่นั้น ใช่และแค่นั้นไม่พอครับวอร์เรน
ถูกไหม
บัฟเฟตทำไงครับ
เออโอ้โหวอร์เรนบัฟเฟตเข้ามาเลยใช่ไหม
ทำไงครับ ปฏิบัติการที่เหนือวันคืออัดยายซื้อขนมยาย
เออ
คือแทนที่จะเอาเงินดอลลาร์เข้ามาซื้อโดยตรงนะฮะ
เออ
กู้เงินญี่ปุ่นมาซื้อหุ้นญี่ปุ่นซะเลย เพราะคุณไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไงดอกเบี้ยคุณต่ำเตี้ยเรี่ยดิน
เออ
เป็นไงครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถามว่า
โอ้สบายเลยดิ
ญี่ปุ่นจะเสียหายระยะยาวไหม
เออ
ก็ในที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนนโยบาย
จริงว่า
แต่พอคุณปรับ
หุ้นตัวนั้นก็เป็นของวอร์เรนบัฟเฟตจะขายเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
มันก็ถือหุ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันก็หาประโยชน์
เออเออ
นะครับในการที่มันเกิดไอ้ช่องว่าง
อืม
แบบที่ทางด้านดอกเบี้ยทางด้านนโยบายการเงินอย่างที่ผมกล่าวเนี่ย
อืมอืม เออ
แล้วนึกภาพว่าต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม ก็ crash แน่นอน
และแน่นอนก็คือว่าระหว่างที่หุ้นในนิกเกอิมันขึ้นมามากเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
คนญี่ปุ่นมันแห่เข้ามาซื้อหุ้น
อืม
แล้วหลังเดาสิครับว่าคนญี่ปุ่นเปิดบัญชีเล่นหุ้นเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยนะครับก่อนที่จะเกิดไอ้แค่เนี่ย
กี่ร้อยล้านบัญชีอาจารย์
70 ล้านบัญชี
โอ้โห
จากคน120กว่าล้านคน
อืม
ของไทยเรา 4-5 ล้านบัญชีก็โอ้โหมากมายมหาศาลใช่ไหมฮะญี่ปุ่น70
มากมายเลย
ล้านบัญชีคนมากกว่าเรา
เออเออ
ไม่ถึงครึ่งเลยซ้ำไป
เออ
ของเราร่วม70 ล้านคนของเขา120กว่าล้านคนใช่ไหมฮะ70
เออ
ล้านบัญชีและไอ้เงินออมของบรรดาคน retail investor ไอ้นัก
อืม
เล่นหุ้นรายย่อยเนี่ย
อืม
ถ้าคุณเข้ามาในตลาดหุ้นขนาดที่หุ้นมันยังสูงๆอยู่นะฮะเป็นไงครับและเนี่ยมันสูงขึ้นเพราะมันเข้ามาโดยการปั่นของบรรดา
เออ
ทั้งคนญี่ปุ่นเองแล้วก็ที่มาจากต่างประเทศไง
อืม ครับ
และไอ้เงินออมของคนญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งตอนนี้มันน้อยกว่าหนี้สาธารณะของรัฐบาลแล้วนะฮะ
โอ้โห
เงินออมคนญี่ปุ่นไหนๆมาเนี่ยมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกขึ้นประมาณ
แล้วมันจะสูงมาก
1,000 ล้านล้านเยน
เพราะเขาจะไม่มีผลเรื่องของเนี่ยเรื่องสถานภาพเขาเป็นประเทศที่
ใช่
saving สูง
คือแต่ไหนแต่ไรมาญี่ปุ่นนี่ปลอดภัยมากเพราะว่า
อืม อืม
Household saving หรือว่าเงินออมไปใช้ของครัวเรือนมันสูงมาก
อ่าอ่า อืม
ต้อง 1,000 ล้านเยนล้านล้านเยนคิดเป็นดอลลาร์สหรัฐประมาณ7ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
ด้านเย็น โอ้โห
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมีหนี้สาธารณะอยู่9ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นดอลลาร์สหรัฐนะฮะเพราะเป็นหนี้อยู่13
เออ เออเออเออ
10 10 1,300 ล้านเยน
ตอนนี้ GDP ญี่ปุ่นเท่าไหร่อาจารย์ GDP ญี่ปุ่น
ล้านล้านเยน GDP ญี่ปุ่นอยู่600ล้านล้านเยน
แบบพูดถึงดอลลาร์
เป็นดอลลาร์ก็ประมาณสัก4.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ยังไม่ถึง5 ล้านล้านใช่ไหม
ไม่ถึง
อืมอืม
เพราะอะไรเพราะเงินเยนมันอ่อนค่าลงไง
เออ
ยิ่งเงินเยนมันอ่อนค่าเนี่ย
มันก็ลด
GDP คุณยิ่งหดลง
อื
นะครับพอหดลงปุ๊บเป็นไงครับหนี้สาธารณะที่มีมากอยู่แล้วมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ม ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่วงหน้าพระอาจารย์วรวชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของบุญธรรม นี่เป็นเหตุการณ์เรียกว่าจาก Helicopter Money การขึ้นดอกเบี้ยของญี่ปุ่นนั้นทำไมถึงมีเป็นผลกระทบท่านอาจารย์ สมภพได้วิเคราะห์และตอบอย่างชัดเจนทุกประเด็นนะครับคุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้ ถ้าดูไม่ทันดูย้อนหลังครับผ่าน Merit TV Fanpage ดูช่อง 5 กด 5 Merit TV Fanpage ดูย้อนหลังได้ทาง Facebook YouTube นะครับ Merit TV MERIT แล้วก็ TV เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดที่เป็นประโยชน์เป็นสาระและเป็นความรู้ที่จริงๆที่วิเคราะห์ออกมาจากนักวิเคราะห์ที่ มีข้อมูลอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับและตอบได้ตรงประเด็นวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
บางทีวันสุดท้าย อาจเป็นแค่วันธรรมดาอีกวันหนึ่ง ในพุทธศาสนามีการเจริญสติอยู่หลายรูปแบบ หนึ่งในรูปแบบที่หลากหลายนั้นก็คือ มรณสติภาวนา แปลว่าการภาวนาด้วยการระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เรารำลึกถึงความตายทำไม คำตอบก็คือ เรารำลึกถึงความตายเพื่อจะได้ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท เมื่อเราตระหนักรู้ว่าชีวิตมีความตายเป็นที่สุด หากความตายเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก หรือกำลังจะเกิดกับตัวเราเอง เราก็จะได้เข้าใจว่า ความจริงของชีวิต ก็เป็นเช่นนี้ มีเกิดขึ้นในเบื้องต้น ดำรงอยู่ชั่วคราวในท่ามกลาง และแตกดับไปในที่สุด ครั้นตระหนักรู้ว่า ชีวิตเป็นสิ่งชั่วคราว ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราก็จะเห็นว่า เวลาทุกนาทีที่ยังมีลมหายใจอยู่ ช่างเป็นโมงยามที่ล้ำค่าเหลือเกิน เราเรียนเรื่องความตาย ไม่ใช่เพื่อจะเตรียมตัวตาย แต่เพื่อเตรียมตัว ที่จะดำรงชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุด นี่คือประโยชน์ของมรณสติภาวนา บ่ายวันหนึ่ง ในฤดูฝน ปี 2565 ระหว่างที่กำลังนอนอ่านหนังสืออยู่ ในกุฏิ จู่ๆแมวของท่านววชิระเมธีที่ชื่อลินคอน ก็เข้ามานอนอยู่บนผ้าห่ม แล้วก็เริ่มนวดให้กับท่านเบาๆ ทั้งๆที่เขาไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อน ท่านอาจารย์จึงเรียกลูกศิษย์มาพลางบอกว่า รีบบันทึกวิดีโอไว้หน่อย เพราะน้องไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อน นี่เป็นโมงยามที่แสนวิเศษเลยนะ ที่จู่ๆเขาก็อยากนวดถวายพระอาจารย์ ลูกศิษย์รีบบันทึกวิดีโอนาทีที่แสนพิเศษนั้นไว้ วันรุ่งขึ้น เมื่อท่านอาจารย์ออกไปงานนิมนต์ข้างนอก และกำลังจะนั่งรถกลับเข้ามาไร่เชิญตะวัน ศิษย์อีกคนก็โทรศัพท์ไปบอกว่า น้องลินคอนจากไปแล้ว เพราะถูกสุนัขฝูงหนึ่งมารุมกัด เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่มีใครห้ามทัน ท่านววชิระเมธีบอกกับลูกศิษย์ว่า มิน่าล่ะ เมื่อวานจู่ๆน้องก็มาดูแลพระอาจารย์เป็นพิเศษ ทั้งๆที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย ดีนะ ที่ยังได้บันทึกคลิปวิดีโอน้องเอาไว้ ใครจะไปรู้ล่ะว่า บางทีวันสุดท้ายในชีวิตของคนหรือสัตว์ที่เรารัก ก็อาจเป็นวันธรรมดาธรรมดาอีกวันหนึ่ง ที่ไม่มีสัญญาณอะไรล่วงหน้าเลย เพราะฉะนั้นตอนที่เรายังอยู่กันพร้อมหน้า ก็ขอให้เราทุกคนจงรักกัน และดูแลกันให้ดีๆ เพราะไม่มีใครรู้ว่า วันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของเรา หรือของคนที่เรารัก ววชิระเมธี